นี่หมดมาเลยว่ะ
อันนี้กำลังเพาะตั๊กแตนเนาะ แล้วก็แตกตั๊กแตนนี่ นี่ กำลังน้อยๆอยู่
ยี่สิบเด้ไทยเข้าไปโอ้แตกบ่หลายละแดดออกมาแห้งแตกหลายนั่นนะคนเลย
กำลัง
ถ่ายส่งให้อ้ายเบิ่งว่า
ยัง นี่กำลังแตก ตั๊กแตน
พันอีหยังก็
สร้างรายได้ กิโลละหมื่นบาท
ไข่มัน
ขีดหนึ่งพันบาทไข่มัน ถ้าเบิ่งมันบัดมันใหญ่ได้ที่ถ่ายให้เบิ่งอีก สบายดีสบายดี <coughs> หลังจากเราเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว มันก็ใหญ่ขึ้นเนาะ เราพามาเบิ่ง เริ่มใหญ่ขึ้นหลายแล้ว พู้น กินใบกล้วย
นี่หมดมาเลยว่ะ
อันนี้กำลังเพาะตั๊กแตนเนาะ แล้วก็แตกตั๊กแตนนี่ นี่ กำลังน้อยๆอยู่
ยี่สิบเด้ไทยเข้าไปโอ้แตกบ่หลายละแดดออกมาแห้งแตกหลายนั่นนะคนเลย
กำลัง
ถ่ายส่งให้อ้ายเบิ่งว่า
ยัง นี่กำลังแตก ตั๊กแตน
พันอีหยังก็
สร้างรายได้ กิโลละหมื่นบาท
ไข่มัน
ขีดหนึ่งพันบาทไข่มัน ถ้าเบิ่งมันบัดมันใหญ่ได้ที่ถ่ายให้เบิ่งอีก